มันโกหกกันหมดไม่จำเป็นต้องฟังใครจะพูดอะไรก็ได้คราวนี้เราจะรับได้มากน้อยขนาดไหนจากที่เขารักษาสัญญาไว้อะเขาทำได้เท่าไหร่สมมติถ้าเราได้คนมาอันดับแรกเลยนะแค่อย่าทำให้มันแย่แค่เอาเงินที่มีอยู่ไปใช้เพื่อประเทศนโยบายที่แบบพื้นฐานที่เขาแจกเงินเลยพี่ไม่เห็นด้วยนะแต่แค่สมมติเงินที่มีจากภาษีอะถ้าเขาเอาไปใช้เพื่อประเทศทั้งหมดอะจริงๆอะมันมันก็ไม่ได้แย่แล้วอะเพราะตอนเนี้ย
เลือกตั้ง สองห้าหกเก้า ในมุมมองคนธรรมดา
ช่วงนี้มีการดีเบตมีข่าวการเมืองเต็มไปหมดเลยครับพี่ต้อมสำหรับพี่ต้อมการเลือกตั้งครั้งนี้มีความสำคัญแค่ไหนกับชีวิตตัวเองครับ
ใช้คำว่าถ้ากับชีวิตตัวเองเลยอ่ะคงไม่ได้สำคัญขนาดนั้นเอาแบบตัวเองเนี่ยไม่ได้สำคัญขนาดนั้นแต่ว่ามันสำคัญกับภาพรวมของประเทศมากกว่าเนาะคือส่วนตัวพี่พี่คิดว่าถ้าเอาแค่บอกว่าสำคัญกับชีวิตพี่พี่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับตัวพี่มากกว่าแบบมากกว่าครึ่งนึงอ่ะมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะอยู่ที่ตัวเองมากกว่าว่าเราทำธุรกิจยังไงเราวางแผนยังไงเราขยันมากน้อยขนาดไหนเราวิสัยทัศน์เราเป็นยังไงส่วนเรื่องการเมืองเป็นเรื่องส่งเสริมมากกว่าที่ในการส่งออกในการเอ่อค่าจ้างต่างๆสวัสดิการต่างๆที่คอยส่งเสริมให้ส่วนเล็กๆน้อยๆให้ธุรกิจหรือว่าสภาพจิตใจหรือว่าการเติบโตมันดีขึ้นนะอืมประมาณนี้
ครับแล้วเวลาพี่ต้อมฟังนโยบายหรือว่าดูดีเบตอะครับพี่พี่ต้อมฟังจากอะไรเป็นหลักครับระหว่างสิ่งที่เขาพูดวันนี้กับประสบการณ์ที่ผ่านมาของเขาครับ
แยกก่อนเนาะเมื่อกี้ที่ถามมาก็คือฟังอะไรจากนโยบายเป็นหลักใช่ไหมไม่ฟังเลยเพราะว่ามันโกหกกันหมดก็เลยคิดว่าไม่จำเป็นต้องฟังเพราะว่าใครจะพูดอะไรก็ได้เราเห็นหมดแล้วเนาะว่าคนที่เคยเป็นเนี่ยไม่สามารถอ่ะเราดูประวัติได้เลยว่าคนที่เป็นนักการเมืองมาเนี่ยเขาไม่ได้ทำได้ตามนโยบายที่เขาบอกทั้งหมดไม่ได้บอกว่าไม่ทำเลยนะแต่ว่าเอาแค่ถึงครึ่งยังยังยังทำกันไม่ถึงครึ่งจากนโยบายที่ที่ที่เขารักษาไว้เลยคราวนี้ถ้าพูดถึงประสบการณ์ว่าเออประสบการณ์ที่ผ่านมาของเขาเป็นยังไงก็มันมันก็จะล้อไปกับสิ่งที่พูดเมื่อกี้ว่าคนที่ได้เป็นรัฐบาลแล้วคราวนี้เราจะรับได้มากน้อยขนาดไหนมากกว่าว่าเออจากที่เขารักษาสัญญาไว้เขาทำได้เท่าไหร่แล้วก็เรื่องการโกงกินบ้านเมืองก็คงไม่ได้หายไปเลยใครโกงกินกันน้อยกว่าแค่นั้นเองอืมก็รับใครได้มากกว่าใครที่มันชัดเจนกว่าใครที่มันเรารับได้มากกว่า
แล้วถ้าเราตัดเรื่องอุดมการณ์อะไรออกไปครับสิ่งหนึ่งที่พี่ต้อมอยากเห็นจากผู้นำประเทศคืออะไรครับ
สมมุติถ้าเราได้คนมาอันดับแรกเลยนะแค่อย่าทำให้มันแย่แค่เอาเงินที่มีอยู่อะไปใช้เพื่อประเทศคือเอาจริงๆนะไม่ต้องใช้ดีมากก็ได้อะคือนโยบายที่แบบพื้นฐานที่เขาแจกเงินเลยพี่ไม่เห็นด้วยนะแต่แค่สมมติเงินที่มีจากภาษีอะถ้าเขาเอาไปใช้เพื่อประเทศทั้งหมดอะจริงๆอะ มันมันก็ไม่ได้แย่แล้วอ่ะเพราะตอนเนี้ยไอ้ภาษีที่มีอ่ะมันเอาไปโกงกินมันเอาไปทำนู่นทำนี่กันผิดไปหมดมันเอาไปฮั้วกันหมดถ้าเราเอาพวกนี้ไปใช้จริงๆอ่ะไม่ว่าจะใช้ดีไม่ดีอ่ะคิดว่ามันจะดีกว่านี้แน่ๆอันนี้คือเรื่องแรกเลยคืออย่าทำให้มันติดลบส่วนเรื่องวิสัยทัศน์ต่างๆอ่ะสำหรับส่วนตัวพี่แล้วอ่ะพี่ว่าการแจกเงินอ่ะตอนเป็นรัฐบาลอ่ะไม่ได้ต่างอะไรกับการซื้อเสียงเลยมันเหมือนกับว่ามันไม่ได้คิดระยะยาวอ่ะเรื่องกฎหมายคืออยากให้คนผิดก็รับผิดไปโดยที่ไม่ได้มีเส้นสายอะไรก็ว่ากันไปตามนั้นเลยอันนี้ถ้าให้พูดง่ายๆถ้าไม่ผิดก็คือไม่ผิดแค่นั้นก็ส่งเสริมคนดีไปไม่งั้นน่ะมันจะกลายเป็นกฎหมายมันไม่มีประโยชน์อะไรแล้วก็เรื่องธุรกิจเนาะ เรื่องธุรกิจระหว่างประเทศอะไรเงี้ยก็อยากให้ส่งเสริมธุรกิจของไทยมากกว่าไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นการนำเข้าส่งออกคืออยากให้ส่งเสริมคนไทยมากกว่าตอนเนี้ยเหมือนจีนอะไรเข้ามาเยอะๆอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าคนไทยกันเองเนี่ยจะสู้ไม่ได้จนจีนมันเข้ามาเยอะเออแล้วก็เรื่องของสิ่งต่างๆที่ผิดกฎหมายสแกมเมอร์เสี่ยงโชคต่างๆพวกเนี้ยอยากให้แบบจัดการแล้วก็อะไรก็แล้วแต่ที่ มันรู้อยู่แล้วมันผิดอ่ะมันมันมันควบคุมได้มันก็อยากให้ควบคุมอ่ะเอออยากให้มันไม่มีความเป็นเทาอ่ะจริงๆอ่ะเราพูดถึงเอออะไรทุกอย่างมันเทาๆไปหมดอ่ะจริงๆมันไม่ใช่หรอกคือจริงๆอ่ะมันทำให้มันขาวได้งงเหมือนกันว่าทำไมเวลาคนพูดว่าเอ้ย ทุกอย่างมันก็เทากันหมดมันไม่ใช่ในเมื่อมันมีกฎหมายแล้วกฎหมายมันจะบอกว่ากฎหมายมันเทาเหรอไม่ใช่นะกฎหมายไม่ได้เทานะเราก็แค่ทำตามกฎหมายคือจะบอกว่าเออมันต้องมีบ้าง มันต้องมีบ้างคืออะไรวะไม่ไม่ไม่เข้าใจคือมันต้องมีบ้างมันต้องมีแบบติดปลายนวมติดนู่นติดนี่บ้างมันมันคืออะไรมันผิดก็คือมันผิด
สุดท้ายแล้วสำหรับพี่ต้อมการเลือกตั้งครั้งนี้คือการเลือกคนที่ชอบหรือเลือกสิ่งที่คิดว่ารับได้ที่สุดครับ
คือส่วนตัวพี่อะพี่คงไม่ไม่ใช่เลือกที่ชอบด้วยแล้วก็ไม่ได้เลือกสิ่งที่รับได้ที่สุดด้วยอันดับแรกเลยอะคือพี่คงต้องดูการศึกษาก่อนไอเนี้ยแต่ไม่ได้หมายความการศึกษาไม่ได้หมายความว่าคนจะโกงไม่ได้นะแต่ว่าไอเนี้ยคือพื้นฐานก่อนว่าการศึกษาที่เขามีอ่ะมันเหมาะกับการเป็นผู้นำประเทศไหมเหมาะกับ สิ่งที่เขาจะมาคุมไหมเออ ไม่ใช่เราเอาคนจบไอ้นี้มาดูแลตรงเนี้ยไอ้นี้มันคือมันผิดมากๆดูการศึกษาดูประสบการณ์แล้วก็ดูว่าสิ่งที่เขาเคยทำมาเนี่ย ดีแล้วหรือยัง ถ้ามันไม่ดีแล้วเราก็ไม่ควรให้โอกาสเขาแล้วส่วนที่สามก็คงดูจากสิ่งที่เขาพูดเนาะว่าเขาตั้งใจจะทำอะไรบ้างแล้วดูว่าเออสิ่งที่เขาพูดแล้วตั้งใจจะทำเนี่ยมันดูสมเหตุสมผลไหมไม่ใช่แบบอยู่ดีๆจะแจกเงินอยู่ดีๆจะให้นู่นให้นี่แล้วมันเห็นได้ชัดอะว่ามันเป็นนโยบายแบบง่ายๆสั้นๆเพื่อซื้อใจเพื่อหลอกขายฝันไปอย่างนั้นแล้วไม่ได้พัฒนาอะไรให้ดีขึ้นเหมือนแค่แบบตรงนั้นอะแล้วก็จบ เออก็เลยหลักๆดูเป็นเป็นสามอย่างมากกว่าเออสรุปนะครับก็คือทั้งหมดที่พูดมาวันนี้มันคงเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเนาะอาจจะไม่ได้ตรงใจใครอาจจะเหมือนหรือไม่เหมือนอะไรยังไงก็ คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับเราก็ แลกเปลี่ยนกันได้ในมุมมองที่ต่างกันการเมืองเนาะไม่ไม่มันมันสามารถพูดกันได้นะครับส่วนตัวผมผมก็คงเลือกตามที่บอกนะครับก็คงดูการศึกษาเป็นพื้นฐานดูประวัติเสริมว่าเออเขาเคยมีโอกาสทำหรือยังนะครับแล้วก็ดูว่าเออเขาต้องการจะทำอะไร เป็นแผนระยะยาวให้ประเทศนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ